วันนี้นะคะเราจะมารีวิวโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด กับรองเท้าที่สั่งมาจากช็อป Official Nike จากเว็บ Lazada นะคะ เราไปดูกันกล่องใหญ่มาก ตอนแรกเราตกใจว่ารองเท้าสามคู่ต้องกล่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เรามา unbox กันดีกว่า ตื่นเต้นมาก คือเราสั่งไปหลายอย่างจริงๆแล้วมือลั่นมาก แล้วก็ นี่เป็นสีสุดท้ายที่ส่งมาถึง ส่งช้ากว่า เอ่อ ช็อปอื่นๆนะคะ เรามาในกล่องที่ไม่เหมือนกันเลยทั้งสามกล่องนะคะ อืม เรารู้สึกว่า เราควรที่จะเปิดตัวที่เป็น basic ที่สุด เริ่มจากกล่องล่างดีกว่ากล่องสีส้มนะคะ ขอที่วางนิดนึง โอเค อ่า เรามาดูกล่องนี้นะคะ กล่องสีส้มเนาะ Nike Renew นะจ๊ะ ไหนดูซิ ชื่อรุ่นตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ชื่อรุ่นตัวนี้นะคะ เป็น Women Nike Renew in Season ที อาร์ ไนน์ นะคะ สีที่ผมเลือกมานะคะ เป็นสี black นะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ไซส์ สี่สิบ นะคะ ได้มา ว้าว ดูสิ โอเค โอเค สวยนะคะ ตัว ที อาร์ เนี่ยหมายถึงรองเท้า training นะคะ ที่ใช้สำหรับพวกการใส่ สำหรับเล่นพวก cardio หรือว่าเข้าแบบ weight training ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ แล้วก็ support ตัวเท้าได้ค่อนข้างดี ถ้าเราดูจากตรงเนี้ย เขาจะมีแพลตฟอร์มที่ support ในส่วนของ เอ่อ ตัวฝ่าเท้าได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะมีตัว ที่ช่วยยึดเกาะสามจุดตรง เอ่อ ฝ่าเท้าด้วย แล้วก็มีตัวคาดตรงนี้นะคะ เป็นในส่วนของสายคาดที่มีดีไซน์ลิงก์มา ถึงตรงโลโก้ Nike ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ มีชื่อรุ่นเป็น Nike Renew ตรงนี้นะคะ เป็นปั๊มนูนขึ้นมา ตัวนี้จะเป็น ในส่วนของ คำว่า Nike Training นะคะ แล้วก็ จะมีเชือก ที่อยู่ ข้างใต้ตัวคาดนี้อีกทีหนึ่งเนาะ ตัวล็อกเนาะ ตัวพื้นก็เป็นแบบ ตัว Comfort Foot Bed นะคะ คือนิ่มมากๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตัวชอบมากๆนะคะ เป็นรองเท้าที่นอกจากจะใส่เอ่อ weight training ได้แล้วก็สามารถที่จะใส่แบบว่าในชีวิตประจำวันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบก็ไปตามกันได้นะ โอเค ราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาที่ผมได้มาหน้าเว็บไซต์ Lazada เนี่ย ราคาเต็มเขาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเฉลี่ยราคาใส่ส่วนลดใส่อะไรต่างๆเข้าไปแล้วเนี่ย คู่นี้น่าจะตกอยู่ประมาณไม่เกิน เก้าร้อย บาทนะคะ สำหรับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ เฮ้ คู่ต่อไปเป็นกล่องสีแดง Nike ที่เราแสนจะคุ้นเคยนะคะ ตัวนี้นะให้ดูกล่องก่อน โอเค เห็นกล่องก็รู้เลยว่าเป็น Nike แน่นอนนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะ ชื่อรุ่นของเขาก็คือเป็น Women Nike อาร์ วาย แซด สามหกห้า ทู นะคะ เป็นสีไว้นะคะ บลองนะคะ ตัวนี้ไม่มีไซส์ สี่สิบ ผมก็เลยจำเป็นต้องเอา สามสิบเก้า มา แต่ว่าปกติผมก็ใส่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ อยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็น เอ่อ โลโก้ที่บอกว่า ตัวเนี้ยเป็น Comfort Energize for all day every day คือมันสามารถใส่แบบ everyday ได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค มาเปิดกันเลย ว้าว บลองมากๆ ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะมากๆเลย Oh my god Oh my god I love มากคู่นี้ ตัวนี้นะคะ เป็นรองเท้าที่เขาบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ถูกดีไซน์ขึ้นมา เพื่อที่ว่า ให้ มีความเป็นยุค ninety เล็กน้อยนะคะ คือสังเกตว่าเขาจะมีแพลตฟอร์มตรงเนี้ย ที่แบบ ยกขึ้นมา แล้วก็จะมีตรงเนี้ยที่เป็นหนังนะคะ ผสมกับวัสดุที่หลากหลาย มีทั้งผ้าใบ มีหนัง หนัง แบบนี้แล้วก็หนังแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นพื้นยางเนาะ มีการปั๊มโลโก้ Nike Woods ตรงพื้นด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เขาแถมเชือกมาให้ด้วยเนาะ มี Nike ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีปั๊มเป็นลายผ้า แล้วก็มีน้อง Nike ตรงนี้ด้วย น่ารักเชียว แล้วก็มีด้านข้างตรงนี้ค่ะ เป็นด้านด้านนอกนะคะ ถ้ามองมันก็จะเป็นด้านนอกน่ารักมากๆเลย สามารถ ดี ไอ วาย ตัวเชือกเนี่ย ผูกกับตรงนี้ก็ได้ ผูกอ้อมไปข้างหลังก็ได้ หรืออะไรให้แบบมีลูกเล่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยรับรองว่าสาวๆชอบแน่นอน เพราะว่าตัวพื้นใส่สบาย ดีไซน์เขาดีมากๆ แล้วก็ตัวเนี้ย บอกเลยว่า ใครที่ไม่สูงมาก ใส่แล้วก็จะเพิ่มความสูงด้วยแพลตฟอร์มข้างหลังตรงนี้ น่ารักมากๆ คือเห็นแล้วแบบ เฮ้ย มันดีอะแก ฉันชอบนางจริงๆ บอกเลย ณ จุดจุดนี้ ตัวนี้นะคะ ราคาที่อยู่ในหน้าเว็บของ Lazada นะคะ ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่าบุ๋มซื้อมา สาม คู่ แล้วก็ได้ส่วนลด เหลือแค่ไม่กี่บาทแบบ เฉลี่ยใน สาม คู่อะมันตกคู่ละไม่ถึง เก้าร้อย บาท คือแบบราคาดีมาก แล้วรุ่นเนี้ยคือแบบสามารถใส่เที่ยวใส่เดิน ใส่แบบ everyday look สามารถแบบ เฮ้ย มันดีมากๆเลยค่ะ โอเค ไปตามกันได้นะจ๊ะ เรามาที่คู่สุดท้าย หลายๆคนเห็นกล่องก็จะต้องรู้แล้วว่าทาง Nike มีโปรเจกต์ Move to Zero ก็เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ตัวนี้จะบอกคอนเซ็ปต์ของตัวโปรเจกต์ก็คือว่า Move to Zero Nike Journey Towards Zero Carbon and Zero Waste to help protect the future of sport ก็คือ กระบวนการผลิตว่าวัสดุที่ใช้ในการผลิตต่างๆเนี่ยเขาจะพยายามให้เป็นคาร์บอนเป็น zero carbon แล้วก็ zero waste นะคะ จะได้ช่วย protect ในส่วนของอนาคตการผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับด้าน sport ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า product เนี้ยจะใช้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากวัสดุที่เป็นวัสดุ recycle นะคะ เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำหนักของรองเท้าแล้วเนาะ ซึ่งตัวนี้จะช่วย reduce ก็คือการลดในส่วนของขยะที่เกิดจากตัว carbon footprint นั่นเองนะคะ เนาะ อันนี้ให้ดูกล่องเขา ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัวการนำไป recycle ได้เนาะ ตัวเนี้ย เขาก็จะบอกเป็นภาษาต่างๆเนาะว่า this product เนี่ยก็คือว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะทำจากสิ่งที่เป็นสิ่ง recycle ต่างๆนะคะโอเคเนาะ ตัวนี้ก็สามารถสแกนเพื่อที่จะดูได้ว่าเนี่ยโปรเจกต์ของตัว sustainability หรือว่า the zero move zero project ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นี้เรามาดูก่อน ว่าตัวกล่องเนี่ย โลโก้ Nike โลโก้เอ่อ recycle และตัวกล่องก็เป็นกระดาษที่สามารถ recycle ได้แน่นอนนะคะ ดูจากกระดาษตัวนี้เนาะ
อ่าทีนี้เรามาดูตัวรองเท้าเลย ตัวนี้เห็นไหมคะ เขาจะไม่มีกระดาษใส่เข้ามานะคะ เพื่อที่จะแบบทำให้เป็น zero waste มากที่สุดเนาะ โอเค เรามาดูตัวน้องรองเท้า คือเขาอะไม่ได้ดีไซน์แบบ เลิศหรูอะไรแบบเหมือนกับ รุ่นอื่นๆนะ แต่เราว่ามันมีความเก๋ แล้วมันก็มีคอนเซ็ปต์ของมันดีมากๆเลย อ่ะเราลืมให้ดูชื่อรุ่นเมื่อกี้นะคะ ชื่อรุ่นของเขานะคะ ก็คือ เป็น Woman Nike Creature Remisa นะคะ เป็นสี White Proton Dust นะคะ ตัวนี้ไซส์ สี่สิบ นะคะ ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเขามากับโปรเจกต์ Move to Zero เนี่ยสำคัญเลย นี่ไง ตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ของตัว สิ่งที่เรียกว่า Recycle ได้เนาะ ทีนี้เนี่ย ความพิเศษเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่าตรงไหนที่ทำจากตัววัสดุ Recycle บ้าง ตัวพื้นของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เรียกได้ว่า ทำจากยางต่างๆที่อยู่ในกระบวนการผลิตเอามาผสม แล้วก็ขึ้นรูปผสมกับยางออกมาเป็นพื้นรองเท้า ซึ่งจะมีสีของเกล็ดยางอื่นๆเนี่ยผสมผสานอยู่ แล้วก็ตัวเนี้ยลายปักหลายๆรองเท้าของ Nike เขาจะใช้หนังที่ตัดออกมาเป็นรูป Nike Woods ซึ่งตรงเนี้ยจะทำให้เกิดหนังที่เป็นเศษหนังที่เหลือทิ้ง เขาก็เลยเลือกที่จะปักลงไปบนผ้าใบเลย เพื่อที่จะลดเวสตรงนี้ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ตัวนี้ตรงสัญลักษณ์ Nike ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆคอร์กอะค่ะเนาะเอามาผสมผสมกันกับตัวหนัง ซึ่งแบบมันสวยงามมากอะเนาะดูสิ ด้วยความที่มันเป็นรีไซเคิลอะเราว่ามันเป็นอะไรที่แบบในยุคใหม่อะมันต้องมีความแบบรักโลก คือมันมันเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากๆเลยอะแบบเราดูแล้วแบบเรายังรู้สึกว่าเออเราสามารถเก๋ได้โดยที่เราก็รักธรรมชาติดูแลธรรมชาติเนาะตัวพื้นก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะลายวอฟเฟิลอะตัวนี้มีแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบตัวบวกๆด้วยเราไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไรหรือเปล่านะสำหรับราคาของคู่นี้นะคะ ในเว็บ Lazada เนี่ย คู่ละ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเฉลี่ยออกมาแล้วจากราคาที่บุ๋มได้มา บุ๋มได้สามคู่นี้มาในราคาประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เองอะมันคุ้มค่ามากกับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครั้งเนี้ยกับรองเท้าทั้งสามคู่ที่แบบเราได้มา แต่คู่ที่เราประทับใจแล้วรู้สึกว่ามันมีคอนเซ็ปต์ที่สุดก็คือคู่นี้เนาะ
ใครชอบคู่ไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย